สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้กับผม Joyous TV นะครับเดี๋ยวในวันนี้เราจะมาเล่น Specter อี พี ที่สามนะซึ่งใน อี พี นี้ครับเราทำการเลือก map ใหญ่เลยนะผมก็คือ map ทางด้านของ Cargo นั่นเองนะทุกคนแล้วก็ ถ้าสังเกตว่า map มันใหญ่แล้วมันก็จะยากขึ้นด้วยนะทุกคน โอเค เนื่องจากว่า map มันใหญ่แล้วก็ต้องใช้คนนะ ใช้คนเยอะๆหน่อย ไม่ใช่แบบพวกว่าศูนย์ไก่กาอาราเล่อะไรพวกนั้นนะทุกคนไม่ใช่แบบนั้นนะ ไม่แบบก็ มีเวลสิบกว่าคนนึงที่เข้ามาเล่นนะ คิดว่าน่าจะช่วยได้เยอะอยู่นะ น้อยๆนะ ผมกดเป็นทางด้านของ normal ก่อนนะทุกคนเพราะว่าเดี๋ยวไอ้ยากๆเนี่ยเราค่อยไว้ที่หลังนะ ถ้าเรากดยากๆเลยมันก็จะนี่เกินไปทุกคน คือผมผมไม่ซีเรียสนะจะกดยากอะแต่ว่ามัน <coughs> แบบเราต้องค่อยๆไต่ระดับไปก่อนนะทุกคนแต่นี่ก็ข้ามเลยนะข้ามมาแบบใหญ่เลย อาจจะเล่นแค่ตาสองตานะทุกคนเพราะแมปมันใหญ่แล้วมันอาจจะยากนิดนึง โอเคเดี๋ยวทำการ speedrun หาห้องเลยดีกว่า เราเช็คตามพวก คอนเทนเนอร์นะทุกคน ตอนนี้ยังอยู่สามคน แล้วทำไมกูไม่วางของวะเดี๋ยวนะ สิบเก้าโอเคไม่ใช่ เดี๋ยวเรามาตรงนี้ก็ได้ทุกคนแล้วเราก็ เดี๋ยวดึงผี มาตรงนี้ก็ได้ ตอนนี้เรามาถึงเรือนะทุกคน Ship Outer Right Hall Ship Kitchen โอเคอย่างที่บอกครับว่า ถ้าเราเจอห้องผีเนี่ยมันก็ มันเลขมันเลขก็จะเป็นหลักหน่วยนะครับผมตามที่ ที่บอกไปนะ อันนี้ Ship Outer Left Hall ครับเดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูชั้นสองกันดีกว่า โอเคฮะทุกคน ถ้าชิปไม่มีก็เราจะเข้าไปใน building นะทุกคนก็คือสิ่งก่อสร้างที่อยู่ตรงนี้นะ ซึ่งผมบอกเลยว่าเป็นอะไรที่แบบ กั้นหายใจจัดอะคือแบบไม่น่ากลัวสัสๆ โอเค Shift staff room oh my god เราต้องเข้า building ว่ะ โอเค ตอนนี้เราอยู่ใน building แล้วนะครับ หรือว่าบ้านนั่นเอง ตอนนี้มี ghost writing นะ แล้วมันเป็นเหี้ยไม่เข้ามากันวะ แล้วก็เมื่อกี้นะผมไม่ได้อัดเอาไว้ทุกคนก็คือ ผีมัน flicker นะทุกคน อุ๊ยเหี้ยเจอแล้ว เจอแล้วโว้ย ถ้าเกิดว่าเราเจอมันก็ไม่มีอะไรนะทุกคน มันก็ง่ายๆนะเจอแล้ว เดี๋ยวเราจะทำการคุยกับผีนะทุกคน มามาแม่งกลัวเหี้ยอะไรมึงเวลสิบแต่มึงกลัวมึงกลัวอะไร เจอผีก็แค่แอบเปล่า เออ แอบไม่ได้มันก็ใช้ crucifix แต่ crucifix อยู่กับกูงั้นก็ตายไปเถอะ กูมาสองรอบแล้วเนี่ย ดูดิ ตอบไหม อืม รุนแรงพอตัวผีตัวนี้ Figure ที่ยังมีตอนนี้มีอะไรบ้างวะ สองตัวใช่ไหม มี Revenant กับสปิริตนะครับผม งั้นกดรอบตัดออก ไม่มีประโยชน์เลย Ghost Writing ฟ้าผ่า ที่จะมีแน่ๆคือ fingerprint นะ ตอนแล้วว่าเขาช่างก็ตัดออกทุกคนมันก็ไม่มีแล้ว Spirit Box มันไม่คุยกับผม ผมว่าตอบเลยไหมเนี่ย ออกเลย ออกเลยดีกว่าปะ <coughs> โอ้โห Revenant วิ่งเร็วด้วยยังไงดีวะ จะเก็บรูปมันสักหน่อย เฮ้ย อ๋อวิบวิบโอเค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  เออมีวิบด้วยตัวหนึ่งนี่หว่าลืม โอ้ย โอ้ถ้าวิบก็ไม่ยากหรอก โอเคเป็นอะไร on ประมาณว่าถ้าห้องผีเปิดไฟอยู่มันจะ on นี่เหรอหรือว่าไงวะ แล้วมัน on หรือมัน off วะ ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ทุกคนผีล่าแล้ว เสียงมันไม่ดังหรอวะ เดี๋ยว คือกูไม่ได้ยินเสียง คือเสียงล่าไม่ได้ยินเลยนะ โอเคโอเคอยู่ไหนหนู ไหนโอ้ยแน่ เอ้า เอ้า มึง โอ้โห เฮีย เอ้าโอ้โห กูจะถ่ายรูป ไอ้เวน โอ้ เอออืมเออเออเออดีดี เมื่อกี้รอจะถ่ายรูปมันอยู่นะทุกคน เมื่อกี้แม่งโผล่มาแล้วอยู่ตรงเนี้ย อยู่ตรงคอนเทนเนอร์คอนเทนเนอร์แดงแล้วก็หายไปเลย เอาใหม่เอา โอเคครับท่านผู้ชมก็ในตอนนี้ เราจะทำการกลับกันเลยทุกคนแม่งออกหมดเลยเป็นไง โดนกูถ่ายรูปไปออกหมดเลยทุกคนรูปก็ยังไม่ได้ถ่ายนะผีไม่มาทีกูไม่รอแล้ว โอเค เริ่มตาที่สองนะครับผม ภารกิจก็มี Bone อี เอ็ม เอฟ แล้วก็ แล้วก็อะไรวะ Crucifix โอเค ตอนนี้มีกี่คนมาสองคน ตอนแรกมีสามไม่ใช่เหรอวะ แต่ฟ้ากลัวอะไรกันวะ เหมือนเดิมครับ เราจะเริ่มจากคอนเทนเนอร์ไป ship แล้วก็เข้า building นะครับ น่าจะปลอดภัยสุดละ นะถ้าผมเล่น Insanity ผมจะทำอย่างนี้แหละ วิกะโหลก อันนี้ไม่สำหรับ ทำให้มันล่าได้นะ เออ แต่ถ้าโชคดี อืม ก็ดี แต่ถ้าโชคร้าย ก็ร้าย โอเค โอเคคอนเทนเนอร์ โอเค ไม่มี ต่อไปดูตรงนี้ โอเค blue container ไม่มี ต่อไป purple ใช่ไหม ไม่มีเหมือนกัน เออเหลือกูคนเดียวอีกแล้ว เออช่างมันเถอะ ใครสน เออทำไมเราไม่เอาสมุดไปวางก่อนวะ ระวังตรงนี้นะทุกคน วางเลย เฮ้ย อย่าปิ๊บดิ ปิ๊บเฉย ยึดไหม ไป เดี๋ยวเรามาดูตรงคอนเทนเนอร์นี้แล้วกัน เท่าไหร่สิบเก้า สิบเก้า ไม่ เอ๊ะ สิบเก้า ปกติ ไม่ใช่ห้องผี ไม่ได้ดูแล้วใช่ปะ ถ้าเราเจอ ยู วี จี บอร์ด สามารถถามได้นะว่า ผีเนี่ยมันอยู่ ประมาณว่าผีมันชอบห้องไหนแหละ ประมาณนั้นแหละ เออ แบบ what is your favorite room แล้วมันก็จะบอกมาว่ามัน อยู่ห้องไหน อันนี้เรามาถึงเรือแล้ว โอเค เข้าไปเลยกัน โอ้ยเหี้ยโปรโตไกด์ไปเนี่ยไอสัตว์ เออ แต่มัน interact แถวนี้แสดงว่าห้องมันจุดอยู่ตรงนี้ปะ เป็นไปได้นะ เออ น่าคิด น่าคิด ไม่ใช่เกิดก็เกิดตรงนี้ก็จิบหายอีกอะ อุ้ยเหี้ยเสียงดังยังไม่สัตว์ ยัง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 ผมพยายาม ฟังอยู่ว่ามันล่ายัง ห้องนี้ไม่ใช่นะ อันนี้ห้องนอนนะครับ ไม่อยากเข้า building เลยไม่ชอบ ห้องไม่งอย่างเขาวงกตอ่ะโอ้ยเฮียเอ้ย Poltergeist มันมีอะไรบ้างวะ Spirit Box Fingerprint กับ Ghost Orb ปะ ไม่ใช่ด้วย ใช่ปะ ใช่ เมื่อกี้มันเขียนนะทุกคนแต่เมื่อกี้ผมกดเก็บ Ghost Writing ใช่ไหม ไม่รู้อ่ะดิ ยากเลยแหละเนี่ย โอ้ยเหี้ย กูเชื่อเลยยัดแม่ ตอนนี้เราเหลือ ภารกิจก็ยากยาก ท่านผู้ชมเจอห้องผีแล้วอยู่ตรงเนี้ยอยู่ไอ้เหี้ยนี่เองอ่ะอยู่แค่นี้เอง แล้วกูนู่นครับนู่นเลยไปตรงนู่นไปเข้าเรือไป กูเดินไปหาฝั่งขวาแล้วอยู่ตรงเนี้ยฝั่งขวาเดินมาฝั่งซ้ายเจอเลย เมื่อกี้ freezing นะผมไม่ได้ถ่ายเพราะว่า paranormal ตัดออกโอเค ผมว่าเป็นตัวนี้นะ ตัวล่างเนี่ยเอาใช่ด้วยเหรออ๋อเหลือตัวเดียวนี่หว่าโอเคไม่ต้องหาละ เหลือหากระดูกกับ crucifix ถ้าจะทำผมทำแค่เอ้ยอันนี้นี่ ถ่ายรูปดีกว่าเออยังไม่ถ่ายรูปเลย ชาลอตเออนี่นี่ทุกคนผมเอาไปไป interact กับไอ้นี่ก่อนดีกว่า ไอไอไอกระโหลกอ่ะเออไปไป interact กับกระโหลกก่อน ถ่ายรูปแล้วเหลือก็ค่อยใช้ crucifix ทีหลังแล้วก็จบคลิปแบบสวยๆโอ้โหฉลาด อืม เฮ้ยหรือว่าเป็น demon วะ Spirit Box เลยไม่ได้ทำเลยนี่หว่า ผมว่าไม่ใช่ เราดูตอล่าได้ถ้าว่าถ้าตอล่ามัน มันกระพริบแสดงว่ามันเป็น demon แต่ผมว่าไม่ใช่ เพราะถ้าใช่อ่ะเราต้องเห็นแล้วเว้ยตอนที่มันเดินผ่าน paranormal motion อ่ะ สูง ล่าทุกคน อยู่ไหนวะไอ้เหี้ย อยู่นู่น Come on baby โอเคแสดงว่าเป็นตัวล่างนะทุกคนเพราะว่ามันไม่กระพริบเลย แล้วก็วางเรียบร้อย จะห่วง <coughs> หวยหวนจัดอะ โอเค โอ้กูโซโล่เนี่ย โอเคครับผมก็ จบเลยดีกว่านะครับก็สำหรับคลิปนี้คงจะมีเพียงเท่านี้แหละนะครับใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะเดี๋ยวเรามาดูบทสรุปดีกว่าว่ามันจะใช่ ไอไอยูเลยูริอะไรสักอย่าง และเรียบร้อยว่าผีที่เราทายนั้นก็ถูกต้องนะว่ามันก็คือ ยูเลนะครับผมแต่ว่าเราแค่ไม่เจอกระดูกแค่นั้นเองนะอืม แล้วก็ได้รูปผีมาด้วยนะทุกคน ก็ คลิปนี้คงจะมีมีเท่านี้นะใครชอบลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยวันนี้ผมไปแล้วครับบ๊ายบายแต่ก่อนไปผมขอ อัปเกรด โอ้โหเอ็งไอ้เหี้ยเวลยังไม่พออีกเหรอ